พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้ครับช่างยอดสิมาสอนพี่น้องครับ วิธีเปิดโปรแกรมนะครับเนาะ เฮ็ดจังไดครับ มาเบิ่งครับผม ขั้นแรกครับพี่น้องเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับเนาะมันจะขึ้นหน้า Windows จังซี่ครับ นี่ครับเป็นหน้า Windows ครับ หรือเดสก์ท็อปนะครับ ภาษาไทยนะครับ หน้า Windows ครับผม ก็ วันนี้สิมาสอนวิธีเปิดนะครับ สำหรับพี่น้องที่มือใหม่ครับบ่เคยใช้ คอมมาก่อนนะครับเนาะ ขั้นแรกก็ ให้พี่น้องครับ หาปากกาหาสมุดมาจดไว้ครับ วิธีเปิดครับผม ก็ขั้นแรกครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับเนาะจะขึ้นหน้าจังซี่ครับผม ก็สิเข้าเบิ่งหนังฟังเพลงเนาะครับเนาะที่เขาเป็นนะครับขั้นแรกก็ ให้พี่น้องรู้จักคำว่าเบราว์เซอร์ครับเบราว์เซอร์ก็มีหลายเบราว์เซอร์นะครับหนึ่งเบราว์เซอร์นะครับของมาจากกับ Windows ก็มีตัวนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็มี Google Chrome ครับแล้วก็ Firefox ครับผมสามอย่างนะครับเนาะสิติดมากับคอมพิวเตอร์ครับ เบราว์เซอร์หมายความว่าอย่างเบราว์เซอร์ก็หมายความว่าโปรแกรมเปิด อินเทอร์เน็ตครับโปรแกรมเปิดเข้าเว็บไซต์ต่างๆครับผมเนาะ เป็นโปรแกรมเปิดเข้าเว็บไซต์ครับผม แล้วก็ สิมาบอกพี่น้องเลยครับขั้นแรกนะครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องเอาเมาส์นี่นะครับ เลื่อนเมาส์นะครับ มาที่โปรแกรมตัวนี้ครับ Google Chrome ครับ คลิกขวาครับพี่น้องครับ คลิกขวาเสร็จแล้วนะครับเนาะ มันจะมีเมนูต่างๆครับนี่ขึ้นมาสิครับ ให้พี่น้องบ่ต้องไปสนใจมันครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องสนใจข้างบนครับคำว่า Open ครับ O P E N เนี่ยครับ Open ครับผม ก็ให้พี่น้องคลิกนะครับที่เมาส์นะครับเนาะ คลิกซ้ายทีเดียวครับแข็งแข็งมือแข็งแข็งครับคลิกซ้ายเข้าไปครับ มันจะเปิดขึ้นมานะครับ เปิดเป็นหน้าต่าง Google Chrome ขึ้นมาครับผม ก็คือคล้ายๆครับหน้าไอ้โทรศัพท์แหละครับผมแต่ว่าหน้าจอคอมมันสิใหญ่กว่าครับผม ให้พี่น้องมาตรงคำว่านี่นะครับ รูปนี่ครับ รูปแว่นตาเนี่ยครับ เนี่ยรูปแว่นขยายเนี่ยครับแว่นตาเนี่ยครับแว่นขยายนะครับ ให้พี่น้องเมาส์ว่าก็ชี้ครับผม สำหรับพี่น้องสิเบิ่งข่าวเนาะครับ หรือว่าเบิ่งหยังต่างๆครับ ก็สามารถสิพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ผมสิดูหนังฟังเพลงนะครับ ดูหนังฟังเพลงกับพิมพ์คำว่าเพลงเข้าไปครับสิครับ เพลงเข้าไปครับผม นะครับเนาะ ก็สิสอนให้นิดนึงสำหรับพี่น้องที่บ่เคยใช้คอมเนาะครับเนาะ มันสิมีตัวเปลี่ยนภาษานะครับอยู่ในหน้าจอคอมนะครับนี่ครับตรงมุมขวามือล่างนี่ครับเขาว่าไทยอังกฤษนี่ครับตรงนี้ครับให้พี่น้องเอาเมาส์นะครับมาชี้ครับกดซ้ายครับ นะครับ จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยครับตรงนี้ครับผม นะฮะ เฮาสาภาษาอังกฤษภาษาไทยกดตรงนี้ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะก็เข้ามาที่ คีย์บอร์ดครับ ตรงที่เป็นรูปน้ำครับข้างบนตรงใกล้ๆตรงกับไอ้ที่เป็นรูปน้ำแล้วก็ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ให้พี่น้องว่าเปลี่ยนนะภาษาตรงนี้ได้ครับนี่ครับคลิกเข้าไปครับมันจะเป็นภาษาเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษครับผมตรงนี้ครับนะใกล้ๆครับอันนี้นะครับได้รูปน้ำไอ้รูปน้ำนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเลขหนึ่งเนี่ยครับเลขหนึ่งมันจะอยู่หัวมือครับรูปน้ำอยู่ซ้ายมือครับข้างบนครับเปลี่ยนภาษาครับผมนี่คือ Escape ภาษาไทยเขาเรียก Escape ครับภาษาอังกฤษเนาะ Escape ครับว่าครับพี่น้องครับนะครับ พี่น้องกับพิมพ์นะครับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะครับเด้อเปลี่ยนภาษาไทยครับพิมพ์ครับพี่น้องสิดูข่าวกดคำว่าข่าวก็ได้ครับ พิมพ์คำว่าข่าวเข้าไปนะครับเนาะข่าวนะครับผมข่าวสดนะฮะจริงๆนะครับสำหรับพี่น้องสิพิมพ์นะครับ ภาษาครับ ภาษาจะมีแบบ2อย่างครับข้างล่างข้างบนนะครับมันจะมีในไอ้คีย์บอร์ดจะมีข้างล่างข้างบนนะครับเนาะข้างบนให้พี่น้องกดคำว่า search ครับถ้าเป็นข้างบนนะครับเนาะกดคำว่า search นะครับผมมันจะเป็นตัวหนังสือข้างบนครับข่าวศรีสะเกษจังสี่ครับผมนี่ครับมันจะขึ้นมากสี่ครับถ้าพี่น้องพิมพ์บทพิมพ์เลยนะครับเนาะพิมพ์เลยจังสี่มันก็สีเป็นไอ้ธรรมดามันจะเป็นภาษาเป็นมันจะเป็นสอเสือเลยครับเขาจะเปลี่ยนสอเสือนะครับให้ข้างบนให้เป็นสอสลาข้างบนนะครับเขาก็กดคำว่า search นะครับ ขึ้นไปครับ กดคำว่า search เทื่อเดียวครับกดแชร์ไว้ครับแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือครับคำว่าไอ้สอสลาขึ้นไปครับมันจะเป็นตัวดูข้างบนเลยครับผมนี่คือวิธีนะครับเนาะสอนสำหรับพี่น้องที่บ่ทันเคยใส่คอมมาก่อนครับผมพอพี่น้องพิมพ์เสร็จแล้วพี่น้อง enter นะทีนึงครับผม enter ปุ๊บครับผมมันจะขึ้นมาครับขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่พี่น้องเบิ่งก็ว่ารูปมือเนี่ยครับคือลิงก์ครับพี่น้องครับลิงก์นี่ครับสามารถที่จะกดเบิ่งได้หยังก็ได้ครับผมคำว่าลิงก์เนาะครับเนาะสิกดเข้าไปเบิ่งข้อมูลต่างๆก็เป็นรูปมือนี่ครับมันจะเป็นลิงก์นะครับถ้าเป็นจังซี่มันสิกดเบิ่งบ่ได้ครับมันสิกดบ่ได้ครับสังเกตว่าตรงนี้มันสิกดมือเป็นรูปมือนี่กดได้เบิดได้ครับเนี่ยพวกปิ้งต่างๆนี่มันกดเข้าไปมันสิเห็นเบิดครับพี่น้องครับนี่ครับมันสิกดเฮาสามารถที่กดลิงก์นะครับเอาเมาส์นะครับชี้ไปตัวใดก็ได้ครับเลื่อนไปครับนี่ครับคลิกซ้ายครับเทื่อเดียวครับผมแล้วก็คลิกซ้ายเทื่อเดียวครับเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวได้ครับผมเนาะนี่คือวิธีการเปิดโปรแกรมครับผมง่ายๆครับสำหรับพี่น้องที่บ่เคยใส่คอมมาก่อนครับ นะครับเนาะเพราะสิเข้าใจอยู่ติครับเนาะ เฮาก็ลิงก์ก็คือสามารถที่จะชี้เข้าไปแล้วคลิกซ้ายได้ครับพี่น้อง คลิกซ้ายเข้าไปเลยครับเนี่ยมันสิขึ้นมาเฮารอสักครู่นะครับมันสิขึ้นมาเลยครับผม ข่าวสดศรีสะเกษนะครับเนี่ยมันขึ้นมาจังซี่ครับผม เนาะมันสิขึ้นมาจังซี่ครับเราสามารถที่จะ เบิ่งข่าวได้ครับนี่ครับ ตรงนี้นะจะเป็นลิงก์ครับผม เฮาคลิกเข้าไปเบิ่งได้เลยครับแล้วขวามือเนี่ยครับคือเป็นเมนูต่างๆเฮาก็จะเป็นลิงก์เฮาคลิกเบิ่งเอาครับอยากเบิ่งหยังเฮาคลิกเข้าไปเอาครับผม เนาะเฮาคลิกซ้ายเข้าไปครับ นะครับผม นะครับวิธีเปิด Google Chrome ก็เป็นจังซี่แล้วครับ สำหรับพี่น้องสิ เบิ่ง YouTube เนาะครับเนาะ พี่น้องก็ คลิกขวาที่ Google Chrome ครับ เลือกคำว่า Open ครับผม นะครับ เลือก Open เสร็จแล้วครับ พี่น้องมาตรงนี้ครับนี่ครับเมนูของ Google Chrome ครับแอปต่างๆของ Google Chrome ครับให้พี่น้อง เอาเมาส์นี่ครับคลิกซ้ายเข้าไปครับมันสิมีเมนูต่างๆครับนี่ทุกอย่างเลยครับนี่ครับเมนูต่างๆครับ นี่ครับ เมนูต่างๆเมนูไป แปลภาษานะครับ ต่างๆที่นู่นนี่เบิดครับผม เมนูอีเมลต่างๆครับ แล้วให้พี่น้องครับเอาเมาส์นี่ครับ เป็นรูปมือนะครับพิมพ์ลิงก์นะครับเข้ามาที่คำว่า YouTube เลยครับคลิกซ้ายที่ YouTube นะครับเนาะ นะครับมันก็สิมี YouTube แบบช่องต่างๆครับขึ้นมาจังซี่ครับ มันจะมีรูปช่องต่างๆครับพี่น้องครับนี่ฮะ พี่น้องก็สามารถที่จะเอาเมาส์นะครับไปชี้ใน ลิงก์ที่เฮาไอ้รูปที่เฮาสิอยากเบิ่งเนาะครับเนาะ เส้น ช่องของไอ้ช่างยศเองครับดีครับคลิกเข้าไปเป็นรูปมือครับคลิกซ้ายเข้าไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่ครับมันจะขึ้นมากสิครับผม
มาแล้วครับ สองตัวล่างนะครับสูตรไป
ซ้ายขวา
วันที่ 1 65นะครับ
<coughs> ขวามือเนี่ยจะเป็น เมนูต่างๆครับของช่องต่างๆครับ
บ้างนะครับ
ของเพลงหรืออย่างต่างๆเนี่ยครับเราสามารถที่จะคลิก
เดือนนะครับเป็น แล้ววิทยา
นะครับ คลิกเข้าไปเบิ่งได้เลยครับขวามือเนี่ยครับ
ช่องไปได้สนับ
นะครับผม
การได้
เฮาคลิกเข้าไปได้เลยครับถ้าจะเบิ่งตัวใดนะครับก็คลิกเข้าไปครับ จะเบิ่งหนังดูหนังฟังเพลงต่างๆเฮาคลิกเข้าไปเลยครับผม แล้วเราสามารถที่จะพิมพ์ค้นหาได้ครับตรงนี้ครับช่องใดช่องใดครับ สมมุติว่าช่องนี้ครับสากแตกหรือว่าช่อง18 IT จังซี่ครับผมเฮาคลิกเขาก็พิมพ์เข้าไปมันก็ขึ้นมาช่องจังซี่ครับผม เฮาจะเอาเมาส์นะครับเป็นรูปลิงก์นี่ครับ รูปลิงก์นะสามารถที่คลิกเข้าไปได้เบิ่งได้ครับว่ารูปจำไว้เลยครับว่ารูปลิงก์นี่สามารถคลิก รูปมือนี่ครับคลิกซ้ายเข้าไปได้เบิ่งได้เลยครับผม นะครับสิเบิ่งจังไดครับเบิ่งหวยต่างๆมันก็จะขึ้นมาจังซี่ครับผม
จะได้ ยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์
นี่ครับ
โทร
ครับ
086 655 712 รับรายละเอียดได้ที่
ครับ เวลาปิดนะครับเนาะ
ยศไอที
การปิดก็เบิ่งขวามือข้างบนนี่ครับ นะครับ
จับคู่
ขวามือข้างบนนะครับผมแล้วก็คลิกซ้ายครับตรงกากบาทนะครับสีแดงๆนะครับ
บอ
คลิกซ้ายมันสิดับไปครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ ช่างยศก็มาสอนวิธีเปิด Google Chrome เนาะครับเนาะเปิดโปรแกรมนะครับ ว่าเฮ็ดจังไดนะครับ วิธีสำหรับพี่น้องที่ ซื้อคอมมาใหม่ครับบ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ สำหรับปิดโปรแกรมกับพี่น้องก็จำไว้อย่างเดียวครับคือเอาเมาส์ไว้ชี้ครับตู้กากบาทนะทุกอย่างนะครับมันก็สิดับไปเองเนาะครับเนาะมันก็สิปิดไปเองครับผม วิธีปิดกับปิดตรงนี้ครับผม นี่ครับมุมซ้ายมือนี่ครับ คลิกขึ้นมาเลยครับเนี่ย คลิกซ้ายขึ้นมาครับเนี่ย แล้วก็มาที่ รูป power นะครับคลิกซ้ายที่หนึ่งครับเนี่ย แล้วก็มาครับกดคำว่า shutdown นะครับคลิกซ้ายที่หนึ่งครับแล้วเครื่องจะดับไปเลยครับ ห้ามไปเปิดนะครับห้ามไปปิด เปิดได้ครับเปิดได้แต่ห้ามปิดครับ ห้ามปิดใน PC โดยเด็ดขาดครับห้ามปิดที่ power โดยเด็ดขาดนะครับ มันสิทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับเนาะ สิเฮ็ดให้ฮาร์ดดิสก์ครับเสียได้ครับแล้วก็เปิด Windows บ่ขึ้นครับพี่น้องครับ วิธีปิดกับปิดตาม ที่ช่างยกบอกนี่แหละครับเข้ามาที่ตรงนี้ครับรูปสตาร์ทนี่ครับ แล้วก็มาที่ power นะครับแล้วก็มาที่คำว่า shutdown ครับคลิกซ้ายเทื่อเดียวครับเดี๋ยวก็ดับไปเองครับผม เนาะเดี๋ยวมันก็ดับไปเองครับผมปล่อยมันดับไปเลยครับผม อย่าไปปิดที่ power ครับเดี๋ยวเฮ็ดให้คอมเสียครับผม เดี๋ยวจะทำให้คอมเสียทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียครับผม ครับมื้อนี้ก็ช่างยศขอตัวไปก่อนเนาะครับอย่าลืมครับเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกระลางครับให้ช่างยศนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับและก็เป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ